สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Dividend Play ขอนำเรื่องมาแชร์ แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับหุ้นปันผลที่ดีที่น่าสนใจ เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาว ปรัชญาการลงทุนในหุ้นปันผล หากคุณกำลังมองหาการสร้างรายได้แบบ Passive Income ใช้ชีวิตด้วยเงินปันผลตอนเกษียณ หรือบรรลุอิสรภาพทางการเงินในสักวันหนึ่ง การลงทุนในหุ้นปันผล คือสิ่งที่คุณกำลังมองหาอย่างแน่นอน การลงทุนปันผลสามารถทำให้คุณร่ำรวยได้ในระยะยาว หรือในอีกหลายสิบปีข้างหน้า ดังนั้นจงอดทน เพราะกลยุทธ์การลงทุนนี้ไม่ใช่การรวยทางลัดแน่นอน เกณฑ์การคัดเลือกหุ้นปันผลคุณภาพสูง หากคุณต้องการเริ่มลงทุนในหุ้นปันผลตลอดไป คุณจะต้องเริ่มลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผล และเป็นหุ้นคุณภาพสูง ซึ่งหมายถึงหุ้นที่แสดงลักษณะ 4 อย่างนี้ การเติบโตของเงินปันผล Dividend Growth ความสามารถของบริษัทในการเพิ่มเงินปันผลเมื่อเวลาผ่านไป เพื่อให้คุณได้รับรายได้ passive มากขึ้น และสร้างความมั่งคั่งให้เติบโต การเพิ่มค่าของเงินทุน Capital Appreciation ผลตอบแทนรวมของหุ้นปันผลไม่ได้มาจากเงินปันผลเท่านั้น แต่ยังมาจากการเพิ่มขึ้นของราคาหุ้นด้วย ทั้งสองอย่างนี้ดีสำหรับการสร้างความมั่งคั่ง ความสม่ำเสมอในการจ่ายปันผล Dividend Consistency ประวัติการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอของบริษัท ซึ่งสำคัญอย่างยิ่ง หากคุณต้องการใช้ชีวิตด้วยเงินปันผลในวัยเกษียณ ความปลอดภัยของเงินปันผล Dividend Safety ความสามารถของบริษัทในการจ่ายเงินปันผลในระดับปัจจุบันต่อไป ซึ่งเป็นสัญญาณของความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นทางการเงินของบริษัท หุ้นตัวที่ 1 Coca-Cola KO กลุ่ม สินค้าอุปโภคบริโภค Consumer Staples เป็นธุรกิจ บริษัทเครื่องดื่มระดับโลกที่ผลิตและจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ต่างๆ เป็นหุ้นที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ถือยาวนาน และเป็นเครื่องจักรผลิตกระแสเงินสด มีปันผลเติบโตต่อเนื่อง 62 ปี อัตราผลตอบแทนปันผล ยิวเกือบ 3% หุ้นตัวที่ 2 Microsoft MSFT กลุ่ม เทคโนโลยี เป็นธุรกิจหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีรายได้จากหลาย ๆ ช่องทาง เช่น ซอฟต์แวร์ LinkedIn Cloud และ Windows มีปันผลเติบโตต่อเนื่อง 20 ปี แม้ยิวจะต่ำ 0.70 แต่การเติบโตของปันผล 5 ปีล่าสุดสูงถึง 10.24% หุ้นตัวที่ 3 JP Morgan Chase JPM กลุ่มการเงิน Financials เป็นธุรกิจ ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ ให้บริการลูกค้าหลายล้านรายในกว่า100ประเทศทั่วโลก มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจ มีปันผลเติบโตต่อเนื่อง 14 ปี อัตราผลตอบแทนปันผลประมาณ 1% หุ้นตัวที่ 4 AbbVie ABV กลุ่มการดูแลสุขภาพ Healthcare เป็นธุรกิจบริษัทยาที่มียาชื่อดังในพอร์ตโฟลิโอ เช่น Humira และ Botox มีความต้องการสูงและเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีชีวภาพ มีปันผลเติบโตต่อเนื่อง 11 ปี ยิวประมาณ 3.34% หุ้นตัวที่ 5 Chevron CVX กลุ่มพลังงาน Energy เป็นธุรกิจพลังงานครบวงจร ตั้งแต่การสำรวจไปจนถึงการตลาด แม้จะมีกระแสรถยนต์ไฟฟ้า แต่พลังงานฟอสซิลยังคงจำเป็นสำหรับเครื่องบิน จรวด เรือ และรถไฟ ทำให้ยังคงมีความต้องการอยู่ ปันผลเติบโตต่อเนื่อง 37 ปี และมียิวสูงถึง 4.69% หุ้นตัวที่ 6 McDonald's MCD กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย Consumer Discretionary เป็นธุรกิจไม่ใช่แค่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด แต่เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ ผ่านโมเดลแฟรนไชส์ โดยทำรายได้จากการให้เช่าที่ดินและเก็บค่าธรรมเนียม มีปันผลเติบโตต่อเนื่อง 48 ปี ยิวประมาณ 2.35% หุ้นตัวที่ 7 Waste Management WM กลุ่มอุตสาหกรรม Industrials เป็นธุรกิจให้บริการจัดการขยะ ซึ่งเป็นบริการที่จำเป็นและไม่ผันผวนตามสภาวะเศรษฐกิจ มีปันผลเติบโตต่อเนื่อง 21 ปี ยิวประมาณ 1.40%แต่มีการเติบโตของปันผลที่ดี สรุป หุ้นปันผลคุณภาพสูงที่เหมาะสำหรับการลงทุนระยะยาว โดยคัดเลือกจากหลาย ๆ กลุ่มอุตสาหกรรมเพื่อการกระจายความเสี่ยง กำหนดเกณฑ์การคัดเลือกหุ้นไว้ 4 ข้อคือ 1. การเติบโตของเงินปันผล 2. การเติบโตของราคาหุ้น 3. ความสม่ำเสมอในการจ่ายปันผล และ 4. ความปลอดภัยของเงินปันผล โดยรวมแล้ว การลงทุนในหุ้นปันผล เป็นกลยุทธ์การสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวที่ต้องอาศัยความอดทน แต่สามารถนำไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ในที่สุด แล้วเพื่อนๆ มีหุ้นไหนในดวงใจ แชร์ความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันข้อมูลไม่ได้เป็นคำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลและตัดสินใจด้วยตัวเองก่อนลงทุนเสมอ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากช่วยติดตามช่องนี้และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ